LANSKY Sharpener ผู้ผลิตหินลับและอุปกรณ์ลับจากอเมริกา Mini Knife Sharpener อุปกรณ์ลับมีด ขนาดย่อมนะครับ เป็น fine grit ก็คือเป็นเนื้อละเอียดใช้งาน outdoor ใช้งานในครัว แล้วก็ใช้งานในช็อปช่างนะครับ ครบรอบ สามสิบห้า ปี Pocket Size Portable for Home or Sport ใช้งานด้านกีฬาก็ได้ คือแบบเหมือนเป็นพรานหรือว่าตกปลาอะไรพวกนี้นะครับ ลับมีดพับได้ หรือว่าจะเป็นใช้งานแบบ ทั่วๆไปนะ อี ดี ซี ก็จะเป็นลักษณะอุปกรณ์ลับมีดที่เป็นร่องตัว V แบบนี้นะครับ ตัวของอุปกรณ์จะเป็นเซรามิกพร้อมกับตัวแป้นจับหรือว่าแป้นยึดที่เป็นพลาสติกสีแดงนะครับ เรามาดูกันเลย ลิงก์นะครับรายละเอียดใต้คลิปที่ description และ pin comment พร้อมราคา นี่เขาบอกว่าวางแบบนี้แล้วก็รูดอีกด้านนึงเป็นไซส์ B นะครับ ก็จะมีความลึกความละเอียดที่ต่างกัน เรามาดูกันเลย ตัวอุปกรณ์จะมาในลักษณะเป็นเหมือนพวงกุญแจนะครับ ห้อยด้วยสายสร้อยไข่ปลาแบบนี้นะครับ แล้วเขาก็จะมีวัสดุ ที่เป็นพลาสติกแข็งๆ สีแดงแบบนี้ให้เห็นชัดเลยว่ามันเป็นอุปกรณ์สำหรับใช้งานนะครับ ส่วนตัวร่องลับเนี่ยจะมีสองฝั่ง คือฝั่งนี้จะเป็นร่องที่กว้างกว่านะครับ ก็รับมีดที่มีความหนาหรือว่ามีขนาดใหญ่ ส่วนอีกด้านนึงจะเป็นร่องที่เล็กกว่านะครับ แล้วก็จะมีลักษณะที่เป็น ร่องที่มีความแคบ มีการจดสิทธิบัตรไว้แล้วด้วยนะครับ มีลายกันลื่นตรงนี้นะครับ ไว้จับแล้วก็ร่องที่แคบๆแบบนี้ ร่องเล็กๆแบบนี้ อันนี้เป็นร่องใหญ่นะครับอันนี้ก็จะบอกว่าเป็น Croc Stick Pocket นะครับ ชื่อรุ่นมั้ง แล้วก็เป็น Hook Sharpener เป็นที่ลับ ที่ลับตาเบ็ด เออ เนี่ย Hook Sharpener ด้านนี้ก็จะเป็น Pocket นะครับ ลับสำหรับมีดพก Hook Sharpener คือด้านนี้ ไม่รู้ว่าใช้ถูกหรือเปล่านะ แต่ว่าผมคิดว่าน่าจะจับประมาณนี้นะครับ แล้ววางลงแบบนี้ จากนั้นก็นำตัวมีดนะครับ วางลงไป โดยไม่ออกแรงกดนะ แล้วลาก ดีตรงที่ว่ามันมีการ์ดบล็อกนิ้วนะครับ โอกาสที่จะมาพลาดมาโดนน้อย ด้านหน้าก็จะมีฮูดบังเหมือนกันนะครับ กันบาด แล้วก็ฐานก็กว้างทำแล้วเราจับอย่างเงี้ยนะครับ แล้ววาง แบบนี้นะครับ ใช้นิ้วนิ้วนิ้วนางก็ได้ หรือว่านิ้วก้อยก็ได้นะครับ แล้วแต่ แล้วผมใช้สองนิ้วนี้ประคองด้านหน้าแบบนี้นะครับ อยู่ในร่องเลย แล้วก็นิ้วโป้งจับตรงฐานแล้ววางต่ำแบบนี้นะครับ จากนั้นผมก็นำมีด ถ้ารับมือขวาก็จับแบบนี้นะครับ แล้ววางลงไปเฉยๆนะ ไม่ต้องอย่าตะแคงแบบนี้ ซ้ายขวานะครับ ตรงๆนะ แบบนี้ เราลูดถอยหลัง ตรงๆนะครับ ตลอดช่วงคมสโตรกนะ ตัวเซรามิกมันก็จะถูกันกับคม ซึ่งเหล็กตัวนี้เป็น ซี ที เอส Maxamet นะครับ แข็งโคตรๆนะครับ ใช้เวลาเป็นชาติเลยกว่าจะคม แล้วก็ลักษณะของเซรามิกเองมันจะเป็นเซรามิกแบบละเอียด เพราะฉะนั้นต้องไปรับเบอร์หยาบมาก่อนแล้วค่อยมารูดอันนี้ มันสำหรับฟื้นฟูคมชั่วคราวนะครับ แล้วก็เวลาใช้งานลงไปเนี่ย เพื่อนๆพี่ๆจะเห็นว่ามันถูกันกับตัวเซรามิกนะครับ เป็นดำๆเห็นไหม เวลาวางแบบนี้นะครับ เออมันก็จะฟื้นฟูคมได้ประมาณหนึ่ง สำคัญคืออยู่ที่องศาที่การลับนะครับด้วย ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นลับ pocket knife คือมีดที่บางๆผอมๆ มันก็จะวางลงไปในร่องได้เกือบจะสุดไหมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าตัวหินเนี่ยมันจะเริ่มต้นที่บริเวณกลางๆใบแล้วนะครับ ไม่ได้เริ่มจากโคนใบแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ก็ถ้ามีดใบหนาหรือมีดที่มีกาดชนแบบนี้มันก็ไม่ได้นะครับ ลับไม่ลง เราใช้ไปนานๆก็จะเป็นรอยบาดตรงนี้ธรรมดานะครับ ผมว่าด้านนี้โอเคกว่านะครับ ก็ลองดูแล้วกันว่า พี่ๆเพื่อนๆ อยากจะลับมีดง่ายๆสะดวกก็ตัวนี้ก็สะดวกดี แต่ว่าไม่ใช่แบบลับตั้งแต่ไม่คมเลยจนถึงคมกริบนะครับ มันจะเป็นแบบ หายคมหน่อยๆ แล้วก็มาทำแบบนี้นะครับ มันก็จะ ทำสองข้างพร้อมกันในเวลาเดียวกันนะครับ คือไม่ต้องมาลับซ้ายก่อนแล้วค่อยมาขวาแบบนี้อีกทีนะครับ นี่คือ LANSKY Mini Sharpener นะครับ Mini Knife Sharpener จากผู้ผลิตอเมริกานะครับ เราเจอกันใหม่episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีดูรีวิวย้อนหลังใน playlist Hand to แล้วก็ Maintenance บ๊ายบายครับ Hebi out.